ตอนนี้เรามีหมายเลขห้องพักแล้วนะคะ ให้มาทำการเช็คอินผู้พักประจำเข้าระบบก่อนนะคะ มาที่รายการประจำวัน เลือกการเข้าพักค่ะ เมนูนี้ผู้ใช้สามารถทำการเช็คอินย้อนหลังได้นะคะ เลือกหมายเลขห้องพัก แล้วกดปุ่มเช็คอินค่ะ ระบบจะมีคำถามให้เราตอบตกลงได้เลยนะคะ สังเกตรูปแบบห้องพักจะ fix ไว้เป็นรายเดือนและส่วนบุคคลนะคะ กดเลือกชื่อผู้พักตรงนี้ได้เลยค่ะ เข้าพักวันที่ ใส่วันที่ที่เข้ามาพักตามจริงนะคะ วันที่ออกใส่วันที่อะไรก็ได้ แต่ต้องอย่างน้อย 30 คืนนะคะ จากนั้นกดปุ่มเช็คอิน ระบบจะขึ้นให้เรากดยืนยันตอบตกลงได้เลยค่ะ รายชื่อจะมาปรากฏที่หมายเลขห้องพักดังนี้นะคะ ต่อมาทำการบันทึกเลขสัญญาเช่าไว้ในระบบก่อนนะคะ เลือกหมายเลขห้องแล้วกดปุ่มข้อมูลห้องพักค่ะ แล้วมาที่แถบข้อมูลการพักค่ะ หากกดปุ่ม R ระบบจะรันเลขที่สัญญาให้อัตโนมัตินะคะ กดปุ่มแก้ไขข้อมูล ใส่วันที่ทำสัญญา ระบุจำนวนเดือน ป้อนวันที่เริ่มสัญญาแล้วกด Enter ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึก F10 จบการทำงานนะคะ ตัวเลขที่สัญญาห้องพักจะมาโชว์ที่หน้านี้ค่ะ หากไม่ต้องการรันเลขที่สัญญา ผู้ใช้สามารถพิมพ์เลขที่สัญญาเองได้เช่นกันค่ะ ต่อมาวิธีการเช็คอินผู้พักเป็นบุคคลธรรมดา ส่วนผู้เช่าเป็นนิติบุคคลนะคะ เลือกหมายเลขห้องพักแล้วกดปุ่มเช็คอินค่ะ เลือกชื่อผู้จองเป็นนิติบุคคลก่อนนะคะ จากนั้นค่อยเลือกชื่อผู้พักทีหลังค่ะ ป้อนวันที่เข้าออกตามอายุสัญญาที่ว่าเช่าตามจริงค่ะ กดปุ่มเช็คอิน แล้วเรามาดูชื่อผู้พัก และชื่อผู้เช่าที่หน้านี้กันค่ะ กรณีนี้แอดมินยกตัวอย่างการทำสัญญาเช่าในนามบริษัทเช่าให้ลูกจ้างอยู่นะคะ หรือกรณีหอพักและคอนโด ผู้เช่าและผู้พักจะไม่ใช่คนเดียวกันนะคะ กรณีนี้เราสามารถระบุค่าเช่าแยกรายการในใบแจ้งหนี้ได้ด้วยนะคะ เช่น ค่าเช่าให้เก็บที่บริษัท ส่วนค่าน้ำค่าไฟและค่าส่วนกลางอื่นๆ เก็บที่ผู้เข้าพักค่ะ